Yo what's up ดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Delta Force Hawk Ops นะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เรากำลังเอ่อเล่นอยู่ในโหมดเขาเรียกว่าโหมดเหมือน Arena Breakout นะมันจะมี สอง โหมดหลักๆนะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่งผมเคยเล่นไปแล้วในส่วนของโหมดที่เป็นโหมดแนวเหมือน Battlefield นะ สามสิบสามปะทะสามสิบสาม คนนะท่านผู้ชมนะเล่นออนไลน์นะครับ อันนี้เป็นเหมือนโหมดอ่าเหมือน Arena Breakout นะโหมดนี้นะท่านผู้ชมนะเอออ่าก็เวลาเราเข้าเกมใหม่ๆมันจะมีให้เลือก สาม อันนะก็เข้าอันแรกนะ ถ้าจะเล่นโหมดเหมือน Arena Breakout หรือว่า Escape from Tarkov นะ ส่วนโหมดที่ สอง นี่จะเป็นเหมือน Battlefield นะท่านผู้ชมนะเออโอ้ยภาพสวยนะ นี่เป็นเกมมือถือนะเนี่ยนี่ผมปรับภาพสุดเลยอ่ะสวยจัดอุ้ย ล่ำเลยเด็กครับสวย เชดูอุ้ยภาพโคตรตึงอ่ะคนดูดูดิ โอ้ภาพโคตรสวยนี่ผมปรับภาพสุดเลยนะนี่ เฮล โอ้โคตรสวยโคตรได้คนดูเกมมือถือนะครับมันมีแต่ว่ามันมีให้เล่นทั้งอ่า iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี นะผมทำสอนลงไว้แล้วนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะ อ่าไปโหลดมาเล่นนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมทำสอนลงไว้แล้วเด้อคนดู สนุกสนุกคนดูเกมนี้นะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะก็หลักๆเกมนี้ก็ใช้เจ้าตัวรหัส WeChat ในการเข้าเล่นนะท่านผู้ชมนะเออรหัส WeChat ในการเข้าเล่นไม่ยากนะครับผมก็ทำสอนไว้แล้วนะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็วิธีการปรับอันนี้ผมเปิด gyroscope ด้วยนี่โอ้โหล่ำของเลยดิครับสวยนี่กระสุนเก็บมาครับ อ๋อกดติ๊กติ๊ก tab นะท่านผู้ชมนะ นี่กดติ๊กเข้ามาได้โอเค ครับแบบนี้จ้ะนี่กด double click อย่างนี้ก็ได้นะครับกดติ๊กเข้ามาปึ๊บโอ้โหเอาว่ะตึงจัดนี่กดดูได้นะโอเค map อยู่ตรงนี้ติ๊กเข้าไปอ่าจุดที่เราต้องไปนะท่านผู้ชมนะจริงๆไงเกมมา มันมีภาษาอังกฤษด้วยนะแต่ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟจีนเนาะมันไม่มันเลยไม่มีภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมนะเออเซิร์ฟจีนนี่ไม่มีภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมบอกก่อนโอ้โหภาพโคตรสวยภาพโคตรแหลมจัดคนดู ภาพสวยจริงนะนี่ดูดิ เนี่ยโคตรได้อะคนดูโอเคมันให้ยิงอ่าอันนี้เข้าไปข้างในนะท่านผู้ชมนะ ให้ยิงอ่า skill ให้ยิงก้อนอันนี้เข้าไปส่องนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยยิงคนดูโคตรเท่โคตรตึงก็อันตรายคนดู cap รูปไปก่อน แต่ผมมาปรับอ่าในส่วนของอันนี้ก่อนนะคนดูนะ ปรับอ่าตั้งค่านะนิดนึง โอ้นี่ผมปรับภาพสุดเลยนะ โอเค ถ้าเราปรับภาพสุดมันจะได้แค่เก้าสิบเฟรมที่จริงมันสูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะคนดูเกมเนี้ย อ่าไหนวะผมจะปรับปุ่มยังไงวะคนดู นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า โอเค อ่าตรงนี้นะครับแต่ผมปรับ ให้มันบางๆลงหน่อยนะท่านผู้ชมนะ มันหนาไปมันมองยากนะครับ เลือดด้วยเลือด สามสิบพอ เย่ สวย ดูดิโอเคปรับแล้ว อ่าอ้าว ไหนบอกว่าปรับแล้วแป๊บนึง อ๋อมันคนละโหมดหรือเปล่า อาจจะเป็นโหมดนี้ก็ได้นะ เอาบางๆพอนะครับแค่สามสิบพอ เอ้ยยี่สิบก็ได้นะ เย่ <coughs> มา ไอ้โหมดนี้ผมปรับไม่ได้เหรอวะ อ้าวเฮ้ยโอ้โหเกินเวลา บ้ากะ อะไรอ่ะ เอาใหม่ดิคนดู ภารกิจล้มเหลวหรือเปล่าเมื่อกี้นี่ อ๋อเออภารกิจล้มเหลวมันให้เราลงมาใหม่แน่เลย
我们即将到达行动地点。本次行动难度较高，你们需要自行获取作战物资。
เอาเว้ยเอาเว้ย
行动区域阿萨拉正陷入混乱，
เอนี่มันขึ้น cutscene มาให้เราดูนะครับ
多个组织控制了不同区域，尽可能在区域内收集军事情报和战略物资，
ผมปรับเป็น X โหมดหรือเปล่าโอเคเป็น X โหมดแล้ว
或击败敌人，从他们身上获取物资。但如果你被击败，你将失去所携带的物资。
นี่นี่ไม่ผมไม่ได้ต่อ วี พี เอ็น เลยนะท่านผู้ชมนะ
务必在预定结束时间前
เล่นได้ปกตินะครับ
到达撤离点并撤离。牢记生存法则：战斗、搜索、撤离。
เย่ อันนี้มันให้เราดูนะครับมีสามโหมด ไปลุง นี่เข้า cutscene ก็ประมาณสามสิบเฟรมนะตัวเกม ซูบ วู้ฮู้ ผมมาแล้วโอเคสวย
你可以获取其遗留的物资。
ไป
如果不幸遭到淘汰，
มาคนดูเริ่มใหม่เริ่มใหม่
准备开火，攻击敌对目标。
แต่ภาพใช้ได้ ล่วง
所有装备和武器都会丢失，双击或拖动来拾取物品。
เก็บของมันนะครับ โอเคติ๊ก ติ๊กสองครั้งก็ได้นะเก็บเข้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวติ๊กสองครั้งเก็บเข้า โอ้เกมมือถือแม่งดีจริงนะเดี๋ยวนี้ผมบอกเลย
顶级展开地图上标记出保险柜。
เกมเปิด map นะ ติ๊กตรงนี้เพื่อ
私人高价值
mark จุดนะครับ
高价值目标往往带来巨大收益。
นี่เดี๋ยวปีนี้อ่าปีหน้านะคนดู Valorant Mobile เข้านะผมเห็นเขาเริ่มทดสอบกันแล้วนะท่านผู้ชม Valorant Mobile เนี่ย
该员的侦察见识技能，探索前方区域，
ก็สำหรับคนที่มีสิทธิ์ทดสอบนะก็จะได้เล่น
成功探测到敌人踪迹。
他们藏不住。
<coughs> มีเฮ้ยมีศัตรูอยู่นี่ ล่วงโคตึง
和其他带标
เอาดิเอาดิไปเข้าไปข้างใน
将遗留在原地。
现在作为胜者，你可以收集这些物资。
โอ้ปืนดีนะนี่คนดู เอ๊ะแตะเลย หรือว่าเราแตะลงมาอ๋อลากได้ลากลงมาได้นะท่านผู้ชมนะโอเคหมวกของดีนะนี่เฮ้ยกรอบแปดสิบกว่าเลยเหรอ เอ้ยใส่หมวกก่อน คลิกใส่ได้ไหมโอเคสลับใส่ โอเค อ่าใส่ได้ใส่ได้เหมือน Arena Breakout อ่ะแต่ภาพสวยกว่า อุ้ยนี่เกราะ เผาเผาดี โอเค เก็บมาให้หมดครับคนดู แท็กดงแท็กด็อก อุ้ยนี่กระเป๋าใหญ่กว่าเดิม สวย เดี๋ยวใส่ก่อนนี่ ปึ๊บนี่เอาดิเอาดิ ว้าว very good เลยนะนี่คนดูได้ของดีอยู่นะครับ นี่มีใจโลนูตึงดาอะไรดา
获取保险柜
นี่หาของได้นะ
军事物资，
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
成功撤离外部物资，可以在特定
ฟาร์มฟาร์ม <laughs> ระหว่างทางระหว่างทาง
用于更新装备。
ฟาร์มให้มดฟาร์มให้มด โอเค สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยพี่เล่นบนเล่นไม่เล่นบนคอมหรอเล่นที่จริงมันเล่น co-op กันได้นะกับพวกคอมนะอ๋อมีเลขหกเลขอะไรกดให้โดน D F U P เรียบร้อยฮะ เก็บของออกมาครับ สวย ซี พี ยู ซี พี ยู โอเคจุดต่อไปนะครับที่เราต้องไปนะ
靠近撤离点，并等待读秒结束。
อู้
你撤离点附近可能遭遇敌人袭击，
ภาพโคตรได้เดมส์
随时保持警惕。
ภาพโคตรสวยคนดูดูดิ เชโดเอาว่ะ นี่เกมมือถือนะเนี่ย ทำมาโคตรดีคนดูนี่เกมมือถือนะครับผมพูดเลย เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ย เอาเว้ย
余剩余时间，并在倒计时结束前及时前往成功撤离。
สวยไปหลบหนีครับ
接下来，
Yeah very nice ออกมาออกมาเพื่อนอือ ยูฮู โรยสลิงครับไป นี่ถ้าเป็นเข้า cutscene ก็ frame rate มันจะ drop ลงนิดนึงนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ
点击转移按钮，
นี่โหได้ของเต็มเลยนี่กด
将感应物资转移到个人仓库。
กดเอาของเข้านะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บออก อ่านี่ก็เป็นโหมดแรกนะอย่างที่ผมบอกเลยก็คืออ่าโหมด
这里是烽火地带，
เหมือน Arena Breakout นะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมมันก็จะสอนเราเล่นนะท่านผู้ชมนะ
制造垃圾快速体验特并开始游戏。
เอายาเข้ามาอย่างเงี้ยขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขายทอดตลาดได้นะครับเพื่อหาเงินนะ Good boy ก็รอแบบมันเพิ่มภาษาอังกฤษเข้ามานะแต่อาจจะต้องรอเซิร์ฟ global นะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเล่นแบบมีภาษาอังกฤษนะครับอันนี้ด่านต่อไป ด่านเขื่อนนะ โอเค ปึ๊บ ใส่กระสุนใช่ไหมอ๋อหาซื้อกระสุนนะครับ magazine กระสุนเข้ามาสวย ต่อไปเป็นยานะครับซื้อยาชุดยาเข้ามา <coughs> ซ่อมหมวกนะฮะ โอเค โกตึงเกราะด้วย เมื่อกี้นี่ดีนะเราโดเกราะมาโอ้โหหมดไปหมื่นสามเรามีเงินแค่สี่แสนตอนนี้ <laughs> จะพอฝ่าไหมเนี่ยไปลงนะครับ วู้ฮู้ โคเทโคตรึง
来吧，
นี่
该起来了。
หล่อๆอย่างผมนะใครจะทนไว้เล่า ตุ่มชะชะโอ้โหดิตุ่มชะชะเลือกตัวนี้แหละคนดู เลือกหมอนี่แหละนะครับน่าจะ work กว่า นิวตัวเองได้ด้วยนะครับ นี่เรากำลังเล่นอยู่กับคนอื่นนะฮะ เย้ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย cutscene โนตึงครับ นี่เอาว่ะเอาว่ะเตรียมตัวโดดนะครับอย่างกับ Warzone
接下来的安排：
จุดนี้แล้วกัน
获取目标奖励，搜寻高价值物资，最后
เตรียมตัวฮะเตรียมตัว ไป <coughs> ลุยเลยลูกพี่ <coughs> อันนี้ผมปรับแบบภาพสวยสุดนะมันจะได้แค่เก้าสิบเฟรมนะครับ
搞定就撤。
ลุยครับฟูด เย้ ว้าวโหเกมมือถือแม่ง สุดยอดสุดยอดผมบอกเลย ภาพโคตรสวยฮะ เนี่ย โคตรของโคตรสวยเลยนะเนี่ยบอกเลยนะ นี่มือถือนะครับ คนดู เฮ้ยเพื่อนเราไปไหนเพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้นโอเคไป ไปตามเพื่อนนะครับ ไปไหนล่ะ แก่ไปไหนฉันไปด้วย อันนี้ไปตามเลขสามดีกว่าตามไอ้จิ๊กดีกว่าคนดูน่าจะ work กว่าอุ้ย มีเสียงมีเสียงคนยิง ไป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  เดี๋ยวระเบิดควันไปครับ ไหนไหนไหนอุ้ยมุมนี้มีมุมนี้มี ไว้แตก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  พยายามใส่ตัวเองก่อนอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ข้างล่างข้างล่างสวยแตกสอง สวยแตกสามเอาจัดโอ้โหเปิดมากันล่ำเลยครับ เอาเรื่องจัดเลยดิ โอ้ยปืนแม่งไม่ไม่นั่นเลยว่ะคนดูกำลังหาของนะท่านผู้ชมนะ ดูกระสุนก่อน ยากับกระสุนนี่จำเป็นอยู่นะ แต่เผาเราถ้าเป็นเผาม่วงเนี่ยมันจะโหดกว่านะท่านผู้ชมนะของผมเผาม่วงอยู่แล้วนะครับ ไหนอีกตัวหนึ่งตรงนี้ดับร่วงอยู่นี้ เย่ เฮ้ย อะไรอ่ะเมื่อกี้นี้ กดกดติ๊กติ๊กติ๊กเอานะท่านผู้ชมนะเวลาเก็บของนะครับ ไหนมันมีอีกตัวหนึ่งตรงนี้ใช่ไหม เย้อุ้ยเอา พี เก้าสิบเลยนี่ โอเคสวย เก็บครับเก็บเก็บให้หมด กระสุนกระสุน ใช้ยาก่อนนะครับถ้าเป็นหมอมันจะเล่นอันนั้นยาตัวเองได้นะ นี่จุดหลบหนีอยู่ตรงนี้นะครับคนดู ติ๊กติ๊กไว้ก่อนเพื่อเราอยู่ตรงนี้ ไปเลยเพื่อน เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้โหภาพโคตรสุดอ่ะ เกมมือถือนะเว้ยนี่คนดูผมบอกให้ ไม่ธรรมดานะครับบอกก่อน ในเมืองยิงกันนะนี่ข้างในเนี่ย ไปไปไป แล้วผมลืมเปิดเอี้ยวตัวใช่ไหมคนดู จริงด้วยผมลืมเปิดเอี้ยวตัวนะฮะ อ่านดูของก่อน เฮ้ยเราแบกเฮ้ยเราแบกกล่องเนี่ย <laughs> แบกกล่องได้ด้วยเหรอวะโคตรตึงอ่ะ เชโด โอ้โหแบกแบกซบเลยนึกถึงมีมนั่นเลยอะ มีมยกยกยกศพอ่ะ Stay in by ตื้อดื้อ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 ตื้อตื้อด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 ื้อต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 ื้ออะไรอย่างเงี้ยน่ะ เพื่อนเราแม่งฟาร์มชิลฟาร์มชิล อิ่มจัดเลยสวยอันนี้ ใช้งาน ซี พี ยู อะไรพวกนี้นะ นี่เพื่อนเราน่าจะโดไปแล้วนะครับ กระสุนในพวกนี้ผมเก็บออกก่อน เอตู้เซฟ เหลืออะไรให้เก็บไหมนี่ว้าววิโอ้โห เหรียญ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 ได้เงินดีอันนี้ น่าจะขายได้ราคาดีนะครับ โอ้เพื่อนเราแม่งขยันฟาร์มจัดเลยอะ มาเว้ยมาเว้ยโอ้โห ใช้ได้ว่ะคนดูภาพนี่ ภาพโคตรดีอ่ะ ภาพดีจริงนะพูดเลย มือถือนะครับนี่ นี่มือถือนะครับเฮ้ยเปิดได้ด้วยเหรอตรงเนี้ย วัตถุเฮกแต่ทำไมผมปั๊บปุ่มไม่ได้วะคนดู อ๋อนี่หรือเปล่าโอเคนี่นี่นี่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแม่งอยู่ตรงนี้เลย ตายตายตายกำลังจะปั๊บปุ่มเลยคนดู ขอนอนปั๊บปุ่มก่อนนะครับ ปั๊บนอนปั๊บปุ่มแป๊บ อ่าเมื่อกี้นี้ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมควบคุมโอเค ผมจะปรับให้มันบางลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอ มันบางทีมันมองไม่เห็นน่ะ ไม่ใช่มันมันเกะกะตา สิบห้า ลงให้หมดครับ โอเค กูดบอย โอเคไว้ตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มปุ่มนอนนี่ผมไว้ตรงนี้ดีกว่า ปุ่มนอนนี่จำเป็นจัดเลยแหละ นี่เก็บของ สามสิบเปอร์พอนะคนดูเวลาปรับอะไรพวกเนี้ย นี่มองง่ายขึ้นหน่อย เอาล่ะปรับมาแล้วคนดู อีกยาก่อนนะผมออกแมปก่อนนะ ถึงเวลาแล้วแหละไป ร้อยสี่สิบกว่าเมตร เอ้ย เอ้ยตรงนู้นมีการยิงกันอยู่ผมไม่ผมไม่ไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว <laughs> ไปดีกว่า โคตรีโคตรึงอ่ะตรงนี้เป็นโซนกับระเบิดนะคนดูผมจำได้ว่าผมเคยมาหลงเหยียบแถวนี้ระเบิดแม่งรัวๆเลยอย่าเผลอหลุดเข้าไปนะเฮ้ย สวยแตก เอาเว้ยเอาเว้ย อุ้ยตัวนั้นตัวหนึ่ง เต็มเลยนะคนดูแถวนี้ เนี่ย สวยแตก โคตรตึง อันนี้อะไรวะ ตามของได้เหรอตรงนี้ ว้าว nice man โอ้ภาพโคตรสวยอะคนดูนี่ผมเดินมาให้ดูนะ นี่มือถือนะครับอุ้ย ตรงไหนวะ ตรงไหนยิงวะ ผมโดนจากตรงไหน อุ้ยนั่นไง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  เห็นแล้วเห็นแล้ว สวยล่วง เอาเว้ยเอาเว้ย นี่ผมผมจัดไปหลายตัวอยู่ แต่ภาพสวยจริงนะอย่างที่บอกเลยนะครับนี่ สุดยอดอ่ะ นี่ผมมาแคปรูปไปเฉย <laughs> แคปรูปเก็บไว้ดู ไปไป ออกครับเตรียมออกคนดูเตรียมออกแมป เอ๊ะโหมดนี้ก็สนุกอยู่นะเนี่ย อาจจะไม่นัวมากนะครับแต่ใช้ได้เลยแหละ อุ้ยต้องใช้หนึ่งหมื่นเหรอ อุ้ยระหว่างเก็บไม่มีหนึ่งหมื่น โอ้โหต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ว่ายน้ำข้ามได้ไหมไม่น่าได้นะท่านผู้ชมนะ เดินไปดูก่อน อันนั้นเราก็มุดพอดีเฮ้ยได้ไงอีกตัวหนึ่ง สวยครับร่วง เย้ เอ้ผมว่าเงาอันนั้นผมมันลางไปแบบ ปรับเพิ่มหน่อย อันนี้มันลางไป ขอสักอ่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การมองเห็นพอนะครับ อ่าเฮ้ย โอ้นี่มันบางไปว่ะปรับเพิ่มอีกสักหน่อย สวย อุ้ย ตรงไหนล่ะเพื่อน โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Delta Force Hawk Ops นะคนดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมอ่าลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคก็ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเอ้ยอือหือตรงนี้โคตรนัวสวยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ตรงไหนอีก ยิงอื้อเป็นไงล่ะล่วงโอ้โหนี่คนนะนี่คนดู สวยแล้วครับสวยแล้วครับ ฟาร์มของก่อนเลย ว่าแต่เฮก เอามาให้หมดเอามาให้หมด โอ้ยายา โอ้โห เฮ้ยถังแก๊สมันเอามาทำไมวะ เฮ้ย อุ้ยโคตรนัวตอนนี้นะคนดูอุ้ยอุ้ย ฝั่งนู้นเต็มเลย ไป ปล่อยครับปล่อยอันนี้ก่อนโหว่าจะว่าจะออกซะแล้ว ว่าจะออกสักหน่อยคนดูสวย มันล้มมันล้มไม่เฉย สวย ยิงยาไว้ก่อนนะครับคนดู มีอีกไหมวะ น่าจะมีแค่นี้นะ ผมไปออกวงก่อน ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูโคตรตึงเอาว่าใช้ยาก่อนนะครับ บายกะ